สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระสมเด็จวัดพระแก้ว หรือวังหน้า เป็นพิมพ์ยันยุ่ง ยันองการ ยันนะ ยันอุณาโลม5ชั้น ยันอรหัง ยันโต หมายถึงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างถวายรัชกาลที่5 พิมพ์นี้ได้จัดสร้างโดยช่าง10หมู่ ราชสำนักวัดพระแก้ว เป็นพระสมเด็จ ด้านล่างฐานเขียนว่าโต ถือเป็นพระสมเด็จที่อธิษฐานจิต โดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในวาระพิธีใหญ่สุดในกรุงรัตนโกสินทร์ ในโอกาสเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่5 พิมพ์นี้มีหลายเนื้อด้วยกัน มีทั้งผง เนื้อโลหะ เนื้อทองคำ เนื้อผงที่อธิษฐานจิต ปรากฏมีคลื่นพลังมหาศาล มีการอธิษฐานจิตเป็นวาระพิเศษ พระเครื่องชุดนี้มีการจัดสร้างที่พิถีพิถัน มีการอาราธนาเกจิอาจารย์ดังในยุคสมัยนั้น ร่วมปลุกเสก รวมถึงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ร่วมเสกด้วย ส่วนด้านล่างจะเขียนคำว่าโตไว้ หมายถึงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างถวายรัชกาลที่5 ในวาระขึ้นครองราชย์ วันนี้ก็พามาชมสมเด็จ วัดพระแก้ว หรือวังหน้า ยันยุ่ง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ